สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งในรุ่นรถ Ford Ranger ค่ะ วันนี้พามาเป็นรุ่น Ranger Sport รุ่นนี้ค่ะเป็นขับ 2 Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 994,000 บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้เป็นสีขาว ซึ่งสีขาวสำหรับรุ่น Ranger Sport เป็นสีปกตินะคะ ไม่มีค่าสีบวกเพิ่มแต่อย่างใด และคันนี้นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะทำการใส่ชุดแต่ง Raptor นะคะ ชุดแต่ง Raptor วันนี้มีการ ขยายตัวถังรถด้วยนะคะ แก้มหน้าแก้มท้ายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทีละชิ้นเลย เริ่มจากชิ้นแรกเลยที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Raptor กระจังหน้าค่ะ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมตัวสอ FORD แบบนี้ มีไฟ LED 3 จุดที่กระจังหน้าให้ ไฟหน้าค่ะ มาจากโรงงานนะคะ LED Multi Reflector มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวมีมาให้เสริมความโดดเด่นวันนี้ให้ไฟหน้าดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้าชิ้นงานเป็นสีดำตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงแบบนี้เลยรับกันกับตัวกระจังหน้าค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor ค่ะกันชนด้านหน้านะคะชายกันชนพี่ๆสามารถแจ้งได้นะคะ ถ้าต้องการทำเป็นสีดำแต่วันนี้ก็คือชิ้นงานเขาก็จะเป็นสีนี้ชายกันชนสีเงิน ชุดแต่งชุดนี้ความพิเศษของเขามีตัวกันแข้งมาให้ด้วยนะนี่กันแข้งแบบนี้มีมาให้เลย ส่วนตะขอลากจูงคู่หน้าซ้ายและขวามีมาให้จากโรงงานนะคะ กับตัวรถรุ่น Ranger Sport ไฟตัดหมอกเป็น LED มีมาให้ครบเลย อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะ ก่อนจะไปคิ้วล้อนี่แก้มหน้าซ้ายและขวาพี่ๆเห็นไหมเอ่ยถ้ามองดีๆจะเห็นมิติตัวรถนะคะ แบบนี้ แก้มหน้าซ้ายและขวาค่ะ รวมถึงสีดำด้านตัวนี้ที่มองแล้วเหมือนคีบนะคะ แบบนี้มีมาให้ครบเลยกับชุดแต่ง Raptor ชุดนี้ คันนี้ค่ะทำการยกนะคะ ด้านหน้า 2 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้ว พร้อมกับทำการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวล้อค่ะ ล้อแม็กค่ะขนาด 20 นิ้ว รวมถึง จับคู่กับยาง AT นะคะ เป็นยางดิเซนตินั่นเองวันนี้ที่จับคู่ใส่ แล้วก็ซีรีส์ยางค่ะ 275 55 R 20 ค่ะ ไปดูต่อกันค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะกันศาสตร์ค่ะ ติดเป็นกันศาสตร์แต่งนะคะ ตรงรุ่น 4 ชิ้น แล้วก็ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้เลยค่ะ ต้องการกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลย กระจกมองข้างบานใหญ่ทัศนวิสัยดีแน่นอน มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้มือเปิดค่ะสีเทากาไฟ มาพร้อมระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิด บันไดข้างสีดำทั้งชิ้น พร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ในส่วนของตัวอุปกรณ์เดิมนะคะ เราทำการใส่คืนให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ที่ท้ายกระบะแบบนี้ ขอบกระบะ liner มีมาให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับจุดยึดเผื่อไปเสริมตัว roll bar นะคะ เพิ่มเติมก็ไม่ต้องเจาะแล้วนะคะ สามารถใส่ตรงจุดยึดได้เลย บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้จากโรงงานค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Raptor ค่ะพี่ๆค่ะเป็นแก้มท้ายนะคะ แก้มท้ายซ้ายและขวานะคะ ก็นี่เลยอย่างที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะรถจะดูมีมิติดูใหญ่บึกบึนเท่ขึ้นนั่นเอง สำหรับด้านท้ายเพิ่มเติมค่ะ อันนี้ไม่ได้มากับตัวชุดแต่งของ Raptor แล้วนะคะ อันนี้ติดเพิ่ม ในส่วนของตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายนะคะ 1 ชิ้นที่ติดเพิ่ม แล้วก็ครอบฝาท้ายสวยๆ ตรงนี้ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการเป็นสีอะไร background ข้างหลังตัวพื้นครอบไฟท้ายตรงนี้รวมถึงอักษร FORD สามารถแจ้งได้เลยค่ะ ว่าต้องการสีอะไรแต่วันนี้นะคะ ต้นแบบวันนี้เลือก background ด้านหลังนะคะ พื้นเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยอักษร FORD สีดำนั่นเองสำหรับกันชนท้ายมีมาให้เลยค่ะ จากโรงงานชายกันชนตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งนะคะของรถ Ford Ranger ค่ะ ก็พี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะ แบบนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ชอบ และดูอยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะขึ้นไว้แล้วนะ ด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีค่ะปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งนะคะของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากพี่ๆเอ็นดู ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย